ที่เปิดช่องปีไหนครับพี่ปอครับผม อันนี้คือกล่องของขวัญของพี่ปอนะครับ ที่เขาจะลุ้นว่าเขาจะได้อะไรในนี้ครับผมปอครับ สองพันไม่ให้ก็ได้ไม่เออเอะเอะเอะ
ผู้ชายก็ใช้ผู้หญิงก็ใช้อ่ะ
เหมือนเขาอุ้มเลย
มันมีสายอ่ะ
กระเป๋าเลยเหรอ
ลำโพงมันจะขนาดนี้เนาะแล้วแบบสายมันก็จะอยู่ใน
เออมีการคาดคะเน
มีมีหลักการมีหลักการ
ลำโพงบลูทูธแบบมีสายชาร์จใช่ไหมคะ
มีการจิกนะครับผมมีการจิกนะครับถ้าคิดว่าเป็นลำโพงบลูทูธมีสายชาร์จเป็นคำตอบที่
ยังไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเป็นสิ่งที่พี่ปอจำเป็นต้องใช้ครับ
ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยวะ
พี่ปอพี่ปอ stream พี่ปอใส่หูฟังอะหูฟัง
หูฟัง
ถ้าถูกรับไปเลยหนึ่งพันแต่ถ้าผิดก็คือไม่ได้อะไรเลย
เป็นสีชมพูอ่ะ
เห็นไหมน่ารักอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้
ให้ทายราคาถ้าทายราคาถูกให้เพิ่มอีก
ปอเมื่อกี้ปอให้ยี่สิบเอ็ดบาทปอชอบเลขอะไร
ห้า
ยี่สิบเอ็ดคูณห้า ร้อยห้าบาทครับผมบอกลบ
พันสองห้าสิบ
พันสอง
ที่พูดมาเมื่อกี้มีคนบอกราคาถูกตั้งหลายคนเลยครับ
พันสี่ร้อยห้าสิบ
ไม่เชื่อใครด้วยครับผมเชื่อตัวเองครับ ทั้งทั้งที่บอกว่ามีคนทายถูกแต่เชื่อตัวเอง
ขอโทษนะห้อยหลวงปู่มั่นวัดไหน
มากไปครับผมตอนนี้ของลดราคาจากมูลค่าของชิ้นนี้ไปอีกหนึ่งร้อยครับลงมาแล้ว
พันสองอะไรเพราะว่าไม่ไม่มีใครขายหูฟังพันสามหรอกพันสี่ร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็พันสี่นะ
พันสองห้าสิบค่ะ
ราคาพันสองร้อยห้าสิบ
สองดีกว่า
หูฟังนี้ราคาหนึ่ง
หนึ่ง
พัน
พันสอง
สอง
สอง
สองร้อยห้าสิบครับผม
ทำไมคุณรู้คุณขายเหรอ
ฉันจะ
อะไร
จะไปซื้อฉันจำได้ว่าอีสีชมพูเนี่ยมันพันสองห้าสิบ
เฮ้ยทำไมคุณไม่บอกฉัน
บอกมีย้อนมีย้อน
พันสองห้าสิบ
พันสอง
รับหูฟังไปแล้วยังได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้
เยลลี่ตอนนี้พี่ให้ทายว่าในกล่องนี้คืออะไรถ้าทายถูกรับไปเลย สองพัน บาท
มันมันหนักมากอาจจะเป็นแบบผ้าปูที่นอนเดานะ หนักกว่า
มันเป็นนาฬิกานาฬิกา
อ๋อรู้แล้ว
เพื่อนมัน
เครื่องชั่งน้ำหนัก
เอาแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้เยลลี่ออกกำลังกาย
มันออกกำลังกายตอนไหน
คนอื่นมันจะเหมือนแบบนักร้องหลังกำแพงอ่ะ
ต้องเป็นสีขาวหน้าจอเป็นดิจิตอล
ใช่แล้วมันจะบางๆ
แต่เป็นเข็มอ่ะ
ทายเลยค่ะ
เครื่องสร้างน้ำหนัก
เครื่องสร้างน้ำหนัก
เปิดได้เลยครับผม
แน่นอนเลยแน่นอ เลย
แจ็คพอตแตกแล้วครับ
ไอ้เยลลี่ได้สองพันดิ
คนนี้เขามากับดวงขนาดแบบเขาอยู่ในมือถือเขายังทายถูกนะ เดี๋ยวพี่จะฝากไป สองพัน บาทพร้อมกับเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณโชคดีอะเนาะ
ถ้าพี่ไม่บอกเยลลี่จะได้ไหม แล้วก็แล้วก็คืนตังค์มาด้วยร้อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเงิน
นี่
หนูได้ตุ๊กตาแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยบาท
โอ้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะกับหูฟัง
แปดร้อยบาทกับไดร์เป่าผม
อืม
เก้าร้อยกับ กับกระจกแล้วก็มีไฟติดแล้วก็มีพัดลมติด
โอ้
เก้าร้อยขับปลาเก๋าค่ะ
โอ้
หนึ่งพันบาทกับกาต้มน้ำครับ
หกร้อยกับตุ๊กตาครับ
สองพันสามร้อยบาทค่ะ
ได้ห้าร้อยกับตุ๊กตาครับ
ทุกคนได้ใช้ตัวเลขไปหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้คนที่ได้กระเป๋าครับมารับเงินที่พี่ที่ห้าร้อยบาทครับผม
อ๋อไม่ใช่เขาจะเรียงไปทีละคนเฉย
แต่
อะไรแต่ว่า
แต่ที่เขาทวงแต่แล้วนะคุณ
คนที่ไม่ได้ใส่หมวกซานต้ารับไปคนห้าร้อยบาทครับ
โอ้ยฉันไม่น่าแย่งของพี่ปอเลยอ่ะ
คุณเขาจะได้อีกไหม
ตอนนี้เป็นห้าร้อยหรือกี่ใบครับ
เหลือเป็นล้าน
ตอนนี้ ช่องโพนี่คิดกี่ซับครับ
ห้าจุดสี่ ห้าจุดสามสาม ห้าจุดห้าห้า
ห้าจุดสี่แปด
ห้าจุดสี่สาม
ห้าจุดสามเก้าครับ
ห้าจุดสามสี่ค่ะ
ห้าจุดห้าครับห้าหกเจ็ด
เฉลยครับโพนี่
ใครตอบ ห้าจุดสาม มารับเงิน แต่มันจุดสามเจ็ดไงแต่ว่าใครถูกห้าจุดสามก็ให้หมด
พี่เปิดช่องปีไหนครับ
สองพันสิบเจ็ด
ฉันก็ตอบเมื่อกี้เลย
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ดค่ะสองพันสิบเจ็ดค่ะ
อ่ะอันนี้มีการลอกการบ้านครับครับยกเลิกครับผมงั้นปีมันอาจจะยากง่ายไปเดือนครับเอาแค่คนเดียวที่ใกล้เคียงที่สุดคิดในใจแล้วตอบพร้อมกันเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วชูนิ้วแทนนะครับคำตอบนะครับสามสองหนึ่งเปิด
เจ็ดสิบเอ็ด เก้าเก้าเก้าห้า
ห้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสอง
มีคนตอบถูกครับถูกคนเดียวด้วย
อ่ะตูม
นี่คือให้คำถามคนเก่าเลยนะฮันนี่ fail ไปหลาย complete ละพี่ฮันนี่เป็นทีมงานคนแรกนะครับถามว่าฮันนี่มาเมื่อไหร่ครับผม <laughs> ถามทุกคนเลย
ถามทุกคน
ถ้าตอบถูกก็ได้ตามฮันนี่แหละ
หมายถึงเดือนหรือว่าปีคะ
เดือนเอาเฉพาะเดือน
อ่าเดือนก็พอ
วันอีกก็คงยากอ่ะ
<laughs> ชูนิ้วนะครับชูนิ้วเหมือนเดิมเลย
ต้องนับก่อนจะไม่ได้
อันนี้ของตัวเองด้วยนะครับผมเมื่อกี้เราพลาดหลายอันแล้ว
สาม
สองหนึ่งชู เลโอแปด
สี่หกหกแปดเก้าแปดแปดแล้วก็เก้า
ให้เจ้าตัวเฉลยดีครับ เดือน
หาเดือนแปด
เพราะว่าฉันมาเดือนเก้าใช่ เธอมาเดือนแปด
โอ้โห เหลือแบงค์สุดท้ายครับผมให้ทายเลขสามตัวสุดท้ายครับใครใกล้เคียงสุดรับไปเลยครับห้าร้อยบาทก็ดวงครับนี่คือดวงจริงๆเหมือนเราซื้อหวย
สามสี่เก้าครับ
โอ้ย สุดสุดสุดแต่นี่คือปั่น
สามหนึ่งเจ็ดค่ะ
สองแปดหกเจ็ดสามศูนย์
โอ้
มาตอบสองห้า
อะไรนะฮะ
สองห้า
โอ้หกเลยนะฮะ
สามห้าศูนย์
ตอนนี้สามสามคนแล้วนะครับผม
หกหนึ่งสอง
ห้าหกเก้า
โอ้
สองสี่แปด
โอ้ยนี่มันแม่สุดคูณ เลขข้างหลังคือเลขแปดครับไล่ลงมาต่อไปหลักสิบนะครับ เลขหกครับ แล้วเลขตัวแรก คือเลข เจ็ดครับ
ใช่พี่การเหรอการตอบอะไรคะ
เจ็ดสามศูนย์
โอ้
คนนี้เขามากับดวงตั้งแต่ตอนนู้นละ
คันนี้ขอสองคนรอบนี้เอาสองคนที่ใกล้เคียง
เดี๋ยวรอบต่อไปทั้งสองคนจะตอบ
โอเคครับผม
โอเค
อ่ะทาย
เริ่มก่อน
สามแปดศูนย์
สามอีกแล้ว
สี่แปดเก้า
โอ้โห
หนึ่งห้าแปด
โอ้
เก้านี่ไปเก้าเลย
โอ้
เก้าห้าสาม
สี่เจ็ดหก
ห้าสี่สอง
หกแปดสอง
สี่ สี่เก้าห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
โอ้โห
เลขนี้มีคนถูกอีกแล้ว
เลขที่ออกเลขข้างหลังคือเลขเก้าครับ เลขต่อไปคือเลขห้าครับ
อ้าวฉันห้า
เลขข้างหน้า คือเลขซีโอครับ
ศูนย์ค่ะ อะไรนะศูนย์ห้าอะไรนะ
ศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เออคนนี้อีกแล้วระหว่างของกิ๊กลบศูนย์ห้าเก้าครับผม
หนึ่งร้อยพี่ปอล่ะ
เก้าเก้า
ปอได้
เฮ้ยคะแนนห่างกันเท่าไหร่ครับ
ห่างกันสอง
พี่ปอรับไปเลยครับห้าร้อยหารกันนะฮะ โอเคครับผมได้แล้วมารางวัลต่อไปคือเลขท้ายสองตัวครับผมเอาสี่คนนะครับคนละห้าร้อย
เอาที่ใกล้เคียงที่สุดรอบนี้เลขรางวัลสองตัวสุดท้าย
พี่ใบให้เลย ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้า แต่ถ้าใครเป๊ะเลยมาเอาที่ไม่นี่พันหนึ่ง
ห้าเก้าสี่เจ็ดแปดสองเจ็ดสองเก้าเก้า
ห้า
ห้าหนึ่งหกสอง
สองหกมีคนหนึ่งห่างไปแค่แต้มเดียวเอง
โอ้ โอ้
แต่คนนั้นก็คือพี่จะให้พันหนึ่ง
เฮ้ย อุ้มยืนขึ้นครับผม ฮันนี่ยืนขึ้นครับ
เลโอ
อ่าเลโอยืนขึ้นครับ
ตูมตาม
อ้าว เลขที่ออก ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวประจำวันที่ยี่สิบแปดเลขที่ออก ข้างหลังนะครับข้างหลังคือเลขแปดครับ
มาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฉลยนะครับเลขที่ออกคือเลข สี่แปดครับผม
สี่แปด
สี่เจ็ด
พี่ปอครับผมสี่เจ็ดนะ
เราเมื่อกี้ก็ได้อ่ะอะไรอ่ะ
ฉันต้องฉันต้องไปซื้อหวย แล้วส่วนที่เหลืออีกสามคน
ได้แก่
ได้แก่ ห้าเก้าห้าห้าแล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ
เอ้
คนดวงซวยแห่ง คนดวงซวยมาก ช่วยแฮชแท็ก save พวกเราด้วย
เป็นไงบ้างครับวันนั้นวันนี้ happy ไหมฮะ ยินดีกับคนถูกหวยด้วยนะครับรวยๆนะฮะมีความสุขมากๆเลยครับผม
ดีด้วยนะคะ จะได้ไปฉลองปีใหม่กันก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้แฟนคลับมีความสุขทุกคนเลยนะครับผม
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนด้วยนะครับ
มากๆนะคะ
นะคะ